ขอต้อนรับเข้าสู่รายการออกซิเจนกรุงเทพในช่วงที่สองนะครับก็หลังจากที่เมื่อกี้เราได้ดูบรรยากาศในตลาดน้ำไปแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปท่องเที่ยวกันเชิงเกษตรนะครับโดยผ่านทางการนั่งเรือไปนะฮะซึ่งเราก็จะนั่งเรือผ่านทางคลองลัดมะยมนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามมาเลยครับ ไปกันครับ เอาละตอนนี้เนี่ยเราก็ลงเรือกันมาแล้วนะครับซึ่งก็อยู่ในคลองลัดมะยมนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันที่สองฝากฝั่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมกล้าบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างแตกต่างจากการไปทริปไหนๆเลยนะเพราะว่าที่นี่มีชีวิตชีวามากกว่าที่อื่นค่อนข้างที่จะเยอะจะบอกว่ามากก็คงไม่ใช่ต้องบอกว่าแตกต่างนะฮะแต่ว่าดูคึกคักแน่นอนนะครับตรงนี้ครับที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะหลังจากที่เรานั่งเรือผ่านไปเรื่อยๆก็จะเป็นชุมชนที่เขาเอาข้าวของนะครับเปิดร้านรวงต่างๆครับร้านอาหารเนี่ยเพื่อที่จะมาขายในชุมชนซึ่งแน่นอนครับว่าผู้คนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้เนี่ยเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น ก็ใครที่ ไม่เคยมาสัมผัสอะไรแบบนี้ก็อยากให้มาสัมผัสนะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรที่มันน่าสนใจค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับผมมีอะไรที่น่าเก็บเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งที่แรกที่เราจะไปนะครับจากตรงจุดนี้เนี่ยก็คือเราจะไปกันที่สวนกล้วยไม้ก่อนนะครับไปดูกันว่าการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มาดูด้วยว่าเพราะอะไรนะฮะ ชุมชนแห่งนี้ถึงได้เจริญเติบโตได้รวดเร็วมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ยเพิ่งเกิดมาได้เพียงแค่สิบปีเท่านั้นเองฮะสิบสองปีถ้าว่าอย่างนี้ดีกว่าตั้งแต่ปีสี่สิบเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะครับติดตามกันมาเรื่อยๆเลยก็แล้วกันครับ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมแห่งนี้นะครับก็มีอยู่หลายโซนด้วยกันครับอยู่มีอยู่น่าจะประมาณทั้งหมดเจ็ดโซนนะฮะเท่าที่ลองเดินดูคร่าวๆมานะครับแต่ละโซนก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยต่างกันไปอยู่บ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับก็แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือของกินเยอะนะครับ อืมเยอะมากด้วยนะครับ ตรงนี้ฮะหลังจากที่เราออกมาจากทางฝั่งตลาดน้ำคุณผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับว่าตรงนี้เป็นทางแยกเป็นสี่แยกเลยนะฮะไปทั้งคลองลัดตาลเหนียวไปคลองบางกอกน้อยบางกอกใหญ่คลองทวีวัฒนานะฮะซึ่งตรงนี้เราก็จะวิ่งตรงขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีศาลพระแม่โพธิ์ศพด้วยนะครับก็ต้องขออนุญาตไหว้สักนิดหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะได้มีการเดินทางที่ราบรื่นนะครับ คุณผู้ชมที่ได้เห็นภาพผ่านทางหน้าจอ ของเรานะฮะรายการของเราก็คงจะได้เห็นถึง ชุมชนนะครับที่อยู่ริมคลองแห่งนี้นะครับแล้วก็ดูถึงสภาพน้ำที่นี่นะครับจะเห็นได้นะครับว่า ขยะน้อยมากจริงๆครับแทบไม่เห็นเลยนะฮะเพราะว่าเขาคอยเก็บกันอยู่ตลอดเก็บกันทุกอาทิตย์นะฮะแล้วก็ ตรงนี้ ก็จะมีการสัญจรทางเรือนะฮะซึ่งหาได้ค่อนข้างยากนะครับสำหรับในกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมมาที่นี่อย่าลืมลงเรือนะฮะมาท่องเที่ยวกันด้วยแล้วก็มาไหว้พระตรงนี้นะฮะ บรรยากาศดีมากนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงวันก็ตามนะครับ ก็อาจจะร้อนเล็กน้อยแต่ผมว่ามัน มันก็มีความสุขดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับเร่งสปีดกันไปเลยนะครับ ตอนนี้ครับหลังจากที่เรานั่งเรือกันมาสักพักหนึ่งครับเราก็มาถึงที่หมายแล้วฮะนี่ก็คือสวนกล้วยไม้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ เอาละฮะตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราเดินเข้ามาในสวนแห่งนี้ครับผมก็มีแวะซื้อขนมกล้วยนิดหน่อยข้าวต้มมัดด้วย <laughs> นะครับโอ้โหชิลมากเลยนะครับก็ในนี้เนี่ยก็จะเป็นสวนที่เขาปลูกเป็นกล้วยไม้นะครับเป็นสวนกล้วยไม้มีพื้นที่ประมาณทั้งหมดประมาณสี่ไร่นะครับจากทั้งหมดแปดไร่ซึ่งคุณลุงเจ้าของเนี่ยเขาก็ จัดการในสวนนี้เนี่ยแบ่งพื้นที่มาครึ่งหนึ่งนะฮะในการที่ปลูกสวนกล้วยไม้แล้วก็พันไม้ส่วนใหญ่นะครับของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นมอคคาร่านะครับซึ่งคุณลุงเขาให้เหตุผลว่าเนื่องจากว่าเป็นพันธุ์กล้วยไม้ที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศของเมืองไทยนะครับที่เป็นร้อนชื้นแบบนี้นะครับมากๆก็เลยทำให้ปลูกตรงนี้เนี่ยเป็นพิเศษนะฮะเป็นส่วนใหญ่ว่างี้ดีกว่าแล้วก็หลังจากที่ปลูกก็จะมีการเปิดขายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าใครที่แวะมาแถวผ่านมาแถวนี้หรือว่าใครที่ต้องการที่จะนำไปขายต่อนะครับอย่างที่ปากคลองตลาดเนี่ยก็ที่นี่ก็จะมีขายส่งขายปลีกให้ด้วยก็แล้วกันนะฮะก็ใครที่ อยากจะมาก็มาได้นะครับสำหรับตรงนี้ นี่ก็คือสวนกล้วยไม้ครับร่มรื่นดีเหมือนกัน สำหรับโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ทางเจ้าของนะครับหรือว่าคุณลุงนิยมเนี่ยเขาก็จะจัดไว้เพื่อที่จะเป็นโซนที่สำหรับขายของนะฮะสำหรับขายต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะครับแวนด้านะฮะหรือว่า Forget Me Not เมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะฮะตรงนู้นก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ามีให้เลือกเยอะมากนะฮะนี่เต็มแน่นตัวไปหมดเลยนะครับซึ่งสวยงามนะครับต้องบอกเลยว่าแต่ละดอกเนี่ยคือที่นี่ดูแลดีมากจริงๆนะครับแล้วก็แล้วก็ขายในราคาย่อมเยาด้วยนะครับที่นี่เลยฮะก็ดูจากตรงนี้ได้นะฮะว่าที่นี่เนี่ยปลูกไว้เยอะมากเลยนะครับหลายพันมากนะครับแล้วก็จะมีเป็นจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าขายพวก ชาเขียวชาเย็นนะฮะเป็นเหมือนร้านกาแฟนะฮะเพื่อให้คุณผู้ชมที่มาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยสามารถมาหยุดพักตรงนี้นะฮะมานั่งพักแล้วก็ดื่มน้ำดื่มนมอะไรกันนะฮะแล้วก็จะซื้อต้นไม้อะไรก็ซื้อได้ที่นี่นะครับนี่ก็คือในส่วนของสวนกล้วยไม้แห่งนี้นั่นเองครับ หลังจากที่เราไปกันที่สวนกล้วยไม้กันมาแล้วนะฮะก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะครับนั่นคือนาบัวนะครับก็ สำหรับความรู้สึกที่ได้มาที่สวนกล้วยไม้นะครับ ก็ร่มรื่น มากๆนะครับก็มาแล้วก็มาชิลๆนะฮะ คือทุกอย่างดูดูคนละเรื่องกับกับตลาดน้ำไปเลยนะฮะตลาดน้ำเนี่ยจะดูคึกคักนะครับดูมีชีวิตชีวาแต่ว่าในส่วนของสวนกล้วยไม้เนี่ยเหมือนกับว่าเวลามันเดินไปค่อนข้างช้านะฮะ เราเรามาเหมือนแบบมาเรื่อยๆใช้ชีวิตสบายๆนะครับก็ใครที่หลังจากที่จะไปเที่ยวตรงตลาดน้ำมานะฮะแล้วก็เหนื่อยมาพักผ่อนกันตรงนี้ก็ได้ครับมาเดินดูกล้วยไม้นะครับหรือว่านั่งเรือเที่ยวไปเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ก็จะ เหมือนกับว่าสโลว์ชีวิตเราให้ช้าลงบ้างนะฮะชิลๆไปก็จากตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่านาบัวเนี่ยจะทำให้เราได้ความรู้สึกแบบไหนกันนะครับ ตามมาครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นาบัวแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นนาบัวทั้งหมดนี้เลยฮะเป็นดอกบัวเป็นใบบัวนะครับลอยขึ้นมานะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือชมกันโดยรอบๆนะครับดูว่ามีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะฮะแล้วก็มีดอกบัวให้เห็นบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่ครับเราได้ไปที่สวนกล้วยไม้มานะครับแล้วก็ไปนาบัวมานะครับก็สัมผัสธรรมชาติมาอย่างเต็มที่แต่ว่ายังไม่หมดครับเหลือที่นี่อีกที่หนึ่งนั่นก็คือสวนเกษตรแบบผสมผสานครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ชาวบ้านก็จะมาปลูกผักพืชผักสวนครัวต่างๆนานานะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะปลูกไว้ทานเองนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็จะเอาไปขายที่ตลาดน้ำนะครับของลัดมะยมนะครับที่เราได้ผ่านมานะ บรรยากาศที่นี่ครับถึงแม้ว่า ในช่วงเวลาเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้นะครับจะร้อน <laughs> ระอุด้วยแสงแดดนะฮะแต่ด้วยความที่มีต้นไม้เยอะนะครับก็เลยลดความร้อนแรงของแสงอาทิตย์ไปได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ด้วยบรรยากาศนะฮะออกซิเจนที่อยู่ที่นี่นะครับสดชื่นมากจริงๆนะครับแล้วก็ดูอย่างตรงนี้ครับนี่อันนี้ใบทะลุไปรูพรุนเลยนะฮะ ก็คือ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดต้นไม้ใบหญ้ามีมีร่องรอยของการถูกหนอนแทะหรืออะไรพวกนี้ก็แสดงว่าอันนั้นเนี่ยคือไม่มีสารเคมีจริงๆนะฮะที่นี่เนี่ยคือ ธรรมชาติ มากๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงแปลงผักนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในก็จะมีเป็นปลูกพืชผักต่างๆนะครับให้ได้เห็นกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาที่นี่วันเดียวเนี่ยก็มีอะไรให้ได้เรียนรู้เยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะตรงนี้เป็นแค่ทางเข้าเท่านั้นแต่ว่าข้างในเป็นไงต้องไปดูกันครับ หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวชมกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นนาบัวเอยนะฮะหรือว่าจะเป็นสวนกล้วยไม้หรือแม้แต่ที่นี่นะครับสำหรับสวนเกษตรผสมผสานนะครับก็ เท่าที่ลองสังเกตดูนะครับก็จะพบเห็นว่าที่นี่เนี่ยมีการจัดการนะครับในเรื่องของการทำการเกษตรหรือว่าการจัดเป็นหมวดหมู่ต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยครับอันนี้เป็นแค่ในส่วนของพวกในสวนต่างๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็รวมไปถึงตัวของตลาดน้ำที่เราได้ไปเจอกันในช่วงแรกกันมาด้วยนะครับคือผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเป็นสัดส่วนดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกสงสัยนะครับว่า ว่าการที่มันทำออกมาเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ได้เนี่ยมันน่าจะมีที่มาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะไปหาผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้นะครับของคลองลัดมะยมมาดูกันว่าผู้ใหญ่ของชุมชนแห่งนี้เนี่ยเขามีวิธีการจัดการยังไงนะครับรวมถึงประวัติความเป็นมาของที่นี่เพราะผมเชื่อว่ามันน่าสนใจมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกับรายการออกซิเจนกรุงเทพครับ